สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี luckybear ครับ วันนี้เราอยู่กันใน Revenger Saga นะครับ มีภาษาไทยด้วยนะ ตอนนี้เปิดอยู่ในระบบ iOS และ Android สามารถเล่นได้ทั้งสองเลยครับ มี PC ด้วยนะ เกม Idle RPG กำจัด monster และบอส เรื่องราวการแก้แค้นที่ทุกสิ่งถูกพรากไปแต่มีต้องบอกนิดนึงนะว่ามันไม่ได้เปิด save ใหม่นะ อันนี้มันเอามาจากโซนเกาหลีก็คือพวกเกาหลีเขาเล่นก่อนครับ ถ้าเข้ามาตอนนี้ก็เสียเปรียบนิดนึงอ่ะแต่มันก็เล่นได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้แบบ ไปไม้เรื่องอันดับอะนะ เรื่องราวการแก้แค้นที่ทุกสิ่งทุกอย่างพรากไปโดยเหล่าทวยเทพนะครับ ภายในเกมมีทั้งหมดด่านหลัก dungeon เสริญแก่น dungeon หินศักดิ์สิทธิ์หอคอยอานันต์เขาวงกต world boss สนาม arena เรียกอัญเชิญอาวุธเกราะเครื่องประดับสัตว์เลี้ยง เรียนรู้ทักษะปลดล็อกรูปลัก skin ภารกิจและอีเวนต์ต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตรีวิวระบบต่างๆให้ดูนะครับ เพื่อนๆเห็นข้างล่างไหมครับมันคือ skill นี่ข้างบน5 skill คือ skill หลักเพื่อนๆสามารถกดเปลี่ยนได้ ข้างล่างคือ skill รองนะครับ นี่เราสามารถกด up skill ได้ครับนี่มันจะมีกดให้เรายกระดับนะ พอไป up class ขึ้นมาต้องตีบอสด้วยนะครับ ก็ใส่ไป แต่หลักๆเกมนี้มันไม่มีอะไรจริงๆเว้ยหลักๆเกมนี้มันคือเน้นคือการเปิดอาวุธครับกับเกราะเปิดอาวุธกับเกราะจบ เรามีของดีๆใส่มันก็ชนะอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเราผ่านด่านไกลๆเนี่ย มันจะมีให้เราเปลี่ยนตัวละครด้วยครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเล่นง่ายกว่าเดิมมากนะ อันนี้เป็นการ re-op ครับ อันนี้เป็นการ re-op ก็ดีสุดมันก็คือ S อะเพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ดูได้เห็นไหม ก็รีใช้ไปก่อนครับ มีอะไรก็ใช้ไปก่อนประมาณนี้นะ ต่อไปเกมนี้เล่นยังไงเพื่อนๆกดซ้ายบนเห็นไหมการฝึกอบรมสำเร็จโจมตีอ่ะเพื่อนๆก็เล่นตรงนี้ครับ อันนี้คือ quest หลักให้เพื่อนๆโฟกัสทุกเกม idle จะเป็นอย่างนี้หมด ต่อไปถ้าอยากเล่นเกมง่ายทำไง กดขวาล่างคำว่าเรียกครับก่อนมีจะแนะนำนะครับ ก็ขอแนะนำโปรแกรม UGPHONE นะครับ สำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPHONE นะครับ ค่าบริการแค่ 8 บาทต่อวันนะครับ 7 วันแค่ 49 บาท ซึ่งถ้าเกิดสมมุติตามประสบการณ์ที่หมีใช้เนี่ยหมีไปเปิดเกมในคอมใช่ไหมเดือนนึงค่าไฟหมีเป็นหมื่นหลังจากใช้โปรแกรมนี้ไปเนี่ยค่าไฟหมีเหลือแค่ 4,000 บาท เพราะฉะนั้นการเปิด 1 เกมแค่ 8 บาทต่อวันถือว่าถูกมากครับ นี่เพื่อนๆสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะได้รหัสเพิ่มฟรีด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เกมที่นิยมบอทใน UGPHONE ก็จะเป็นในส่วน TSS ROX นะครับ Nico แล้วก็ Roblox แล้วก็ Carryverse แล้วก็ 12 Sky แต่สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับ แต่ว่าเกมที่หมีพูดชื่อมาเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะต้องเปิดบอทวันหนึ่ง24 ชั่วโมงอยู่แล้ว ใช้ UGPHONE จะคุ้มกว่าเปิดในคอมกับมือถือแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับ UGPHONE ก็จะมีในส่วน 3 ระบบนะครับ 3 ระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน UVIP ก็จะเป็นในส่วน 3G กับ3 กิกนะครับ 30 กิกนะครับ แล้วก็ GVIP ก็จะเป็นในส่วน4 กิกนะครับ แล้วก็ SVIP 16 กิกก็อันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกการใช้งานให้เข้ากับเพื่อนๆได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี 4 ชั่วโมงนะครับอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด 7 วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะจ่าย True Money Wallet จะรวดเร็วกว่า อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็เอาเป็นว่า สาวกคอเล่นเกมก็อย่าลืมมาใช้ UGPHONE กันนะครับ เพราะว่าหมีใช้อยู่แน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นเกมนี้ได้มีขอแนะนำให้เปิดอาวุธครับ เปิดอาวุธกับไอ้นั่นเกาะให้มัน balance กัน แต่เป็นไปได้เน้นอาวุธครับ เน้นอาวุธก่อนมันจะได้ตีแรงๆผ่านง่ายนะ ระดับ 3 แต่คือเกมนี้มันก็ถามว่าถามใช้โชคไหมก็ใช้โชค แต่ว่าหลักๆก็คือเพื่อนๆเห็นเลเวลไหมเลเวล4เนี่ยถ้าเกิดอัพมันกลายเป็น 5 ยิ่งเลเวลเยอะมันก็จะเปิดระดับของสีง่ายครับ แล้วก็เปิดระดับง่ายประมาณนี้นะเดี๋ยวมีเปิดให้ดูเนาะ มันแจกอยู่ประมาณ 70,000 เพชรม่วงอ่ะเห็นไหมมีไปเลเวล5แล้ว พอไปเลเวล5เนี่ย มันจะออกง่ายครับ นี่เป็นงานระดับ 4 แล้วโหดาบสุดยอดนะครับ ก็เอาแค่นี้แหละ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมไปเปิดเกาะด้วยครับ มันต้องพยายามทำให้ balance กันนะ พยายาม balance กัน ตีแรงอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราโดนแรงตายไปมันก็เท่านั้นใช่ไหมล่ะ เปิดไปให้หมดเลยครับ เพราะว่าอาวุธได้ดีแล้ว โอ้โหเหลือนิดเดียวเองไม่น่าเลย หมด <laughs> เสร็จแล้วเพื่อนๆเปิดอาวุธอะไรเสร็จแล้วก็ไปกดตรงนี้ต่อครับ นี่ตรงซ้ายล่างคำว่าถุงเห็นไหม เราก็จะอยู่ตรงอาวุธเห็นไหมเรามีดาบถึงระดับ7เลยเหรออ๋อของมีเองนี่หว่า วันนี้เพิ่งเปิดได้เป็นระดับ4แต่ว่าเป็นสีม่วงนี่มีระดับ2แล้วมาใช้เป็นระดับ4ดีกว่าครับ มันน่าจะดีกว่า กดยกระดับเลยครับอัพดู เอ๊ะรู้สึกสู้อาวุธเก่าไม่ได้ฮะ โอ้ยทำไมอาวุธเก่ามีแรงกว่าเยอะเลยวะ ถ้าทั้งนี้อาวุธเก่าอัพแค่เป็นระดับ14เองนะ แต่ attack มันไป 1,900 เลยอะ โอ้แปลกเราใช้ของเก่าดีวะของเก่าแรงกว่านะโอ้ อาจจะส่วนในส่วน option ด้วยว่าเฮ้ยทำไมพลังโจมตีระดับ2มันเยอะกว่าวะอันนี้งงจริงว่ะ อ่ะนั่นแหละครับ เสร็จแล้วก็ไปใส่หมวกต่อครับ หาที่ดีที่สุดของเรา ตอนนี้มีใส่โจมตี 43โอ้เห็นไหมอันนี้เด็ดเลย เราก็กดคำว่าซ้ายบนอุปกรณ์ใส่นะครับ แค่นั้นเอง เหมือนกันเกาะฟ้าไม่ได้เลยว่ะ FC น่าจะเป็น Defense นี่ของเก่าใส่อยู่ 500 อันนี้ไป 800 ก็ใส่ 800 ไป ต่อไปถ้าเรามีระดับ 3 เยี่ยมเลยกดใส่แค่นั้นครับ อย่าลืมอัพด้วยครับ อ๋อ นี่เป็น option นะ ต่อไปการใส่โค้ดหมีหาที่ใส่โค้ดไม่เจอแต่เดี๋ยวหมีพิมพ์โค้ดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบกำลังหาโค้ดใส่อะนะ พอเพื่อนๆใส่อาวุธใส่ของเสร็จแล้วก็ง่ายแล้วครับ เกมนี้มันจะง่ายไปเลย ต่อไปเพื่อนๆก็อย่าลืมมาอัพ skill ครับ แล้วก็หมั่นทำของเปลี่ยนของเรื่อยๆ ก็หลักๆก็มีแค่นี้ครับ ต่อไปบุคลิกตัวละครเกมนี้มันไม่ได้แบบลงเป็น10ตัวนะ มันเลือกลงตรงนี้ได้เห็นป่ะ ถ้าเราจะเอาตัวใหม่ก็คือต้องผ่านด่าน 50 50 5 5 50 เห็นไหมครับ ต่อไปจะต้องรับ personal person ตรงนั้นก่อนก็คือต้องผ่านตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะมีบอกนะครับ ไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองครับ หลักๆ จบแล้ว อย่าลืมกดรับภารกิจเอาของรางวัลมากมายด้วยนะครับ ของฟรีเนาะ เปลี่ยนภาษาไทยนะครับ กด option เห็นไหมแล้วก็ภาษาไทยเลยจบแค่นี้ครับ ก็อันนี้เป็นการรีวิวแล้วก็แนะนำวิธีการเล่นแบบง่ายๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามหมีมันก็จะเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับตามสไตล์ไอดอลนะครับ ประมาณนี้ ขอให้คนเล่นเกม Revenger Saga จะมีความสุขแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันนะครับ